ท่ามกลางผืนป่าอันอุดมสมดุลของอาณาจักรรัฐพานนคร แสงอาทิตย์ยามเย็น ทอแสงสีทองลอดผ่านพุ่มไม้หนาทึบ ตกกระทบลงบนใบไม้ที่ยังมีหยาดน้ำค้างเกาะพราว เจ้าชายฟ้ารุ่ง ในฉลองพระองค์ชุดล่าสัตว์สีครามขลิบทอง ดูสง่างามราวกับรูปสลัก 3D ที่สมบูรณ์แบบ เส้นผมสีดำขลับของพระองค์ถูกมัดรวบไว้อย่างเรียบร้อย เผยให้เห็นโครงหน้าคมคาย และดวงตามุ่งมั่นที่กำลังจ้องมองรอยเท้าสัตว์ป่า แต่ในวันนี้ป่ากลับเงียบสงบผิดปกติ พวกเจ้าคอยอยู่ที่นี่ ข้าจะเข้าไปดูที่ลำธารข้างหน้านั่นเพียงลำพัง เจ้าชายเอ่ยสุรเสียงทุ้งต่ำสั่งทหารคนสนิท ก่อนจะแหวกม่านเถาวัลย์มุ่งหน้าไปยังทิศทางของเสียงน้ำไหล เมื่อพ้นพุ่มไม้ใหญ่ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ลมหายใจของเจ้าชายแทบหยุดชะงัก ลำน้ำโขงที่กว้างใหญ่ในยามนี้ สงบนิ่งราวกับกระจกเงา แสงอาทิตย์อัสดงฉาบผิวน้ำเป็นสีส้มอมชมพู และที่โขดหินกลางน้ำนั้น มีหญิงสาวนางหนึ่งนั่งอยู่ นางนาครินทรานี ในร่างจำแลงเป็นมนุษย์ ช่างงดงามเกินกว่าคำบรรยายใดๆ ผิวพรรณของนางขาวละเอียดราวกับมุกใต้ทะเลลึก ผสานกับสีชมพูระเรื่อที่พวงแก้ม ดวงตากลมโตสีน้ำตาลเข้ม แฝงไปด้วยประกายลึกลับที่ชวนให้หลงใหล นางสวมอาภรณ์ผ้าไหมสีเขียวมรกตที่พลิ้วไหวไปตามลม เครื่องประดับทองคำที่สลักลวดลายวิจิตรบรรจงบนหน้าผากและใบหู นางกำลังใช้หัตถ์เรียวงามวักน้ำขึ้นมาลูบไล้แขนเบาๆ ทันใดนั้น นางก็รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมา นางหันขวับไปมองยังทิศทางที่เจ้าชายยืนอยู่ ท่านเป็นใคร เหตุใดจึงล่วงล้ำเข้ามาในที่แห่งนี้ เสียงของนางนุ่มนวลแต่กังวานราวกับเสียงกระดิ่งแก้ว เจ้าชายฟ้ารุ่งที่ตกอยู่ในภวังค์ค่อยๆ ก้าวเท้าออกมา ข้าคือฟ้ารุ่ง โอรสแห่งรัฐพานนคร ข้าต้องขออภัยที่ล่วงเกินความสงบของแม่หญิง ข้าเพียงแต่ตามรอยสัตว์มา แต่กลับมาพบสิ่งที่งดงามยิ่งกว่า นาครินทรานีคลี่ยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของขัตติยาหนุ่มสั่นไหว นางรู้ดีว่าตนเป็นใคร และรู้ว่าชายผู้นี้คือมนุษย์ แต่แรงดึงดูดบางอย่างที่เรียกว่าบุพเพสันนิวาส กลับทำให้พระธิดาแห่งเมืองบาดาลไม่คิดจะหลบหนีไป ความงามของธรรมชาติมักลวงตาเสมอท่านเจ้าชาย นางตอบพร้อมกับลุกขึ้นยืน ท่วงทาของนางช่างนิ่มนวลและสง่างามราวกับไม่มีน้ำหนัก แต่ในเมื่อท่านมาด้วยเจตนาที่ดี ก็มิอาจถือโทษ ทั้งคู่เริ่มสนทนากัน บทสนทนาที่เริ่มต้นจากเรื่องลมฟ้าอากาศ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เจ้าชายเล่าถึงภาระหน้าที่ในวังหลวง ส่วนนางเล่าถึงความรักในสายน้ำและความเงียบสงบ โดยเลี่ยงที่จะบอกว่านางอาศัยอยู่ใต้ผิวน้ำนั้น ทุกการเคลื่อนไหวของนาครินทรานี ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการกระพริบตา หรือการขยับริมฝีปากสีกุหลาบ ล้วนถูกบันทึกไว้ในใจของเจ้าชายฟ้ารุ่งอย่างละเอียด เหมือนภาพเรนเดอร์คุณภาพสูงที่ไม่วันเลือนหาย เวลาล่วงเลยจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงดาวเริ่มปรากฏเด่นชัดบนท้องฟ้า ข้าต้องไปแล้ว นาครินทรานีเอ่ยขึ้นด้วยความเสียดาย ข้าจะได้พบแม่หญิงอีกไหม เจ้าชายรีบถามด้วยความร้อนรน นางหันมาสบตาเขาอีกครั้ง หากใจของท่านมั่นคงพอ สายน้ำจะนำพาเรามาพบกันที่นี่อีกครั้ง ในวันพระจันทร์เต็มดวง พูดจบ นางก็เดินหายลับเข้าไปในม่านหมอกที่ลอยขึ้นมาจากลำน้ำ ทิ้งให้เจ้าชายฟ้ารุ่งยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบ โดยที่ไม่รู้เลยว่า ความรักครั้งนี้คือกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าอาณาจักรของเขาไปตลอดกาล หลังจากคืนนั้นที่ริมฝั่งโขง เจ้าชายฟ้ารุ่งกลับมายังพระราชวังรัตภานครด้วยอาการใจลอย พระองค์เหม่อมองออกไปทางทิศที่สายน้ำไหลผ่านอยู่ทุกค่ำคืน ภาพใบหน้าของนางในฝัน นาคารินทรานี วนเวียนอยู่ในห้วงคำนึง เหมือนภาพจำลองที่สมบูรณ์แบบ ทั้งดวงตาคมซึ้งที่มีประกายประดุจเพชรน้ำหนึ่ง และผิวพรรณที่นวลเนียนประดุจหินอ่อนสลัก ความรักที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เจ้าชายตัดสินใจเข้าเฝ้าพระเจ้าอือลือราชา ผู้เป็นพระบิดา เสด็จพ่อ ลูกพบหญิงงามนางหนึ่งที่ริมฝั่งโขง นางช่างงามสง่าและมีจริยวัตรที่สูงส่ง ลูกปรารถนาจะแต่งตั้งนางเป็นพระชายาคู่บารมี เจ้าชายฟ้ารุ่งคุกเข่าลงต่อหน้าพระที่นั่ง พระเจ้าอือลือซึ่งทรงชุดฉลองพระองค์สีแดงเข้มปักดิ้นทองอาราม ขมวดคิ้ว หญิงชาวบ้านธรรมดางั้นหรือ หรือเป็นธิดาจากเมืองใด ใหญ่เจ้าจึงดูลุ่มหลงนัก นางมิใช่หญิงชาวบ้านธรรมดาแน่นอน พระพุทธเจ้าข้า กิริยาและอาภรณ์ของนางเลิศเลอเกินกว่ามนุษย์ปุถุชน เจ้าชายยืนยันด้วยแววตามุ่งมั่น เมื่อถึงวันพระจันทร์เต็มดวงตามสัญญา เจ้าชายฟ้ารุ่งเสด็จกลับไปยังจุดเดิมที่เคยพบกัน หมอกขาวนวลลอยกรุ่นเหนือผิวน้ำ และในพริบตานั้น นาครินทราณีก็ปรากฏกายขึ้นจากม่านหมอก วันนี้นางสวมชุดที่วิจิตรยิ่งกว่าเดิม ผ้าไหมสีมรกตทอประกายระยิบเมื่อต้องแสงจันทร์ บนศีรษะของนางสวมรัดเกล้าทองคำรูปเศียรนาคตัวเล็กๆ ที่มีดวงตาเป็นทับทิมสีแดงก่ำ รายละเอียดของงานช่างบาดาลช่างดูสมจริงจนเจ้าชายแทบไม่เชื่อสายตา ท่านเจ้าชาย ท่านรักษาคำพูด นางเอ่ยพร้อมยิ้มละไม เจ้าชายเดินเข้าไปหาและกุมมือนางไว้ ข้ามาเพื่อขอให้แม่หญิงเข้าไปอยู่ในวังกับข้า ข้าจะจัดงานวิวาห์ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน นาครินทราณีมีสีหน้าหม่นลงเล็กน้อย ท่านเจ้าชาย ข้ามีความลับที่ยังไม่ได้บอกท่าน หากท่านรู้ความจริง ท่านอาจจะหวาดกลัวข้า ความรักของข้ามั่นคงดั่งขุนเขา ต่อให้แม่หญิงเป็นนางไม้หรือเทพอัปสร ข้าก็มิอาจถอนใจได้ นาครินทราณีตัดสินใจพิสูจน์ใจชายหนุ่ม นางหลับตาลงและบริกรรมคาถา ทันใดนั้น ผิวหนังบริเวณลำคอของนางค่อยๆ ปรากฏเกล็ดสีเขียวเลื่อมรุ้งสะท้อนแสงจันทร์ ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับเป็นปกติ เจ้าชายฟ้ารุ่งชะงักไปเล็กน้อย แต่พระองค์มิได้ถอยหนี กลับเอื้อมมือไปสัมผัสรอยเกล็ดนั้นเบาๆ นี่คือเครื่องหมายของพญานาคราชใช่ไหม ใช่ ข้าคือนาคนิษฐา ธิดาแห่งบาดาลที่ขึ้นมาเพื่อเรียนรู้โลกมนุษย์ เจ้าชายฟ้ารุ่งยิ้มกว้าง ข้ายิ่งยินดียิ่งนัก ที่ความรักของเราจะเชื่อมสองภพเข้าด้วยกัน เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เจ้าชายจึงพานางเข้าสู่รัตภานคร พระเจ้าอือลือเมื่อเห็นนางนาคารินทราณีในรัศมีที่เปล่งประกายและมีความงามเหนือมนุษย์ ก็ทรงอนุญาตให้จัดงานวิวาห์ขึ้น โดยมีข้อตกลงว่าเหล่านาคราชจะจำแลงกายเป็นมนุษย์มาร่วมงาน เพื่อป้องกันความตื่นตระหนกของชาวเมือง การเตรียมงานวิวาห์ประวัติศาสตร์ ในวังหลวงคึกคักไปด้วยช่าง10หมู่ที่ถูกสั่งให้ทำเครื่องประดับชุดใหม่ เจ้าชายสั่งให้ช่างทองสลักลายนาคเกี้ยวลงในเครื่องทรงวิวาห์ของพระองค์ เพื่อเป็นการให้เกียรติเผ่าพันธุ์ของเจ้าสาว ส่วนทางด้านนาครินทราณี นางได้นำอัญมณีจากใต้บาดาล คือมุกราตรีและนินการ มาประดับในชุดเจ้าสาวที่ทอด้วยใยไหมทองคำ จะเห็นความอลังการของโถงพระโรงที่ประดับด้วยดอกไม้ป่าสีขาวบริสุทธิ์ และโคมไฟแก้วที่ส่องสว่างดุจกลางวัน นาครินทรานีในชุดเจ้าสาวดูสง่างามจนน่าตะลึง เส้นผมที่เกล้าขึ้นอย่างประณีต ประดับด้วยดอกไม้ไหวสีทอง ทุกย่างก้าวของนางดูแผ่วเบาเหมือนลอยอยู่บนพื้นดิน แต่ว่าท่ามกลางความยินดี กลับมีสายตาของโหราหลวงที่มองดูดวงเมืองด้วยความเป็นห่วง เพราะเขาเห็นเมฆหมอกสีดำที่กำลังก่อตัวขึ้นเหนือลำน้ำโขง เป็นลางบอกเหตุว่าความรักต่างเผ่าพันธุ์ครั้งนี้อาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงมโหรีดังก้องไปทั่วทั้งอาณาจักรรัตภานคร ท้องถนนถูกปูด้วยผ้าทอสีแดงสด ผสมผสานกับกลิ่นหอมของดอกพิกุลและดอกมะลิที่โปรยปรายอยู่ทั่วทุกมุมเมือง นี่คืองานวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มนุษย์และนาคต่างเดินเคียงบารมีกันในร่างจำแลง เหล่านาคราชผู้มาเยือนมีผิวพรรณที่ดูเรียบเนียนผิดปกติ และดวงตาที่วาวระยับเมื่อต้องแสงไฟ แต่อยู่ภายใต้ชุดผ้าไหมปักดิ้นทองอย่างวิจิตร นาครินทรานีในชุดเจ้าสาว นางสวมสไบปักลวดลายเกล็ดนาคพญานาคราชด้วยด้ายดิ้นเงินเลื่อมรุ้ง ที่จะเปลี่ยนสีไปตามทิศทางของแสง เครื่องประดับสีทองโบราณที่ประดับด้วยอัญมณีสีมรกตขนาดใหญ่บนทรวงอก เปล่งประกายรับกับรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข แต่แฝงไปด้วยความกังวลลึกๆ ในแววตา เจ้าชายฟ้ารุ่งยืนเคียงข้างนาง ทรงสวมมงกุฎทองคำประดับพลอยสีแดงเพลิง ทั้งคู่ดูเป็นคู่บารมีที่สมบูรณ์แบบที่สุด ท่ามกลางสายตาชื่นชมของชาวเมือง และเสียงสาธุการที่ดังสนั่น วันเวลาแห่งความสุข ในช่วงปีแรก ชีวิตในวังหลวงเปี่ยมไปด้วยสีสัน เจ้าชายฟ้ารุ่งทรงพานาครินทรานีออกประพาสต้นชมความงามของอาณาจักร ทุกครั้งที่นางสัมผัสน้ำ ผิวกายของนางจะเปล่งรัศมีนวลตา เจ้าชายยังคงรักและทะนุถนอมนางราวกับแก้วตาดวงใจ ทรงสั่งให้ช่างปั้นรูปเคารพของพญานาคราชไว้ที่ประตูเมือง เพื่อเป็นการให้เกียรติบรรพบุรุษของพระชายา แต่ว่าความสุขนั้นเริ่มถูกบดบังด้วยเมฆหมอกแห่งความคาดหวัง เมื่อย่างเข้าสู่ปีที่ 3 พระเจ้าอือลือราชาเริ่มทรงแสดงอาการกระวนกระวาย พระองค์เสด็จมายังตำหนักของเจ้าชายฟ้ารุ่งบ่อยขึ้น แววตาที่เคยเมตตากลับเริ่มมีความกดดันปรากฏชัดขึ้น ฟ้ารุ่ง 3 ปีแล้วที่นางเข้ามาอยู่ในรั้วในวัง ไยข้ายังไม่เห็นวี่แววของหลานชายที่จะสืบราชบัลลังก์รัตภานครสักที พระเจ้าอือลือเอ่ยขึ้นขณะประทับบนบัลลังก์ไม้จันหอม เสด็จพ่อ โปรดให้เวลาเราอีกนิด นาครินทราณีเธอมิได้นิ่งนอนใจ นางพยายามทำทุกวิถีทางแล้ว เจ้าชายพยายามปกป้อง ความลับที่เจ็บปวด ในคืนหนึ่งที่แสงจันทร์ถูกเมฆหนาบดบัง นาครินทราณีแอบออกมานั่งอยู่ริมสระมรกตหลังพระตำหนัก นางมองดูภาพสะท้อนของตัวเองในน้ำ ดวงหน้าของนางที่เคยสดใสกลับเริ่มซูบผอมและซีดเซียว ร่างกายของนางเริ่มประท้วงการอยู่ในร่างจำแลงมนุษย์นานเกินไป ผิวพรรณที่เคยเรียบเนียน เริ่มปรากฏเกล็ดนาคจางๆ ที่บริเวณแผ่นหลังและลำคอ นางเริ่มรู้สึกอ่อนเพลียและเจ็บปวดไปตามร่างกาย เนื่องจากครรภ์ของนางไม่สามารถรับรองวิญญาณที่เป็นกึ่งคนกึ่งนาคได้ในสภาพแวดล้อมของมนุษย์ ทำไม ทำไมข้าถึงมิอาจมอบสิ่งที่ท่านต้องการได้ นางสะอื้นไห้ หยาดน้ำตาของนางที่ร่วงหล่นลงในสระน้ำกลายเป็นไข่มุกเม็ดเล็กๆ กระจายอยู่ก้นสระ พระเจ้าอือลือแอบทอดพระเนตรอยู่ห่างๆ ความสงสัยที่มีต่อตัวสะใภ้เริ่มเปลี่ยนเป็นความรังเกียจ พระองค์ทรงมองเห็นเกล็ดที่สะท้อนแสงมืดๆ นั้น และเริ่มเชื่อในคำยุยงของโหรหลวงที่ว่า เดรัจฉานมิอาจร่วมพงศ์วรรณกับมนุษย์กษัตริย์ มิฉะนั้นอาณาจักรจะถึงกาลวิบัติ ราวกับว่าความรักที่เคยหวานชื่น เริ่มถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาจากคนรอบข้าง ชาวเมืองเริ่มซุบซิบนินทาว่าพระชายาเป็นกาลกิณีที่ทำให้บ้านเมืองไม่มีทายาท ความกดดันมหาศาลบีบคั้นให้นาครินทราณีต้องหลบตัวอยู่แต่ในห้องมืด นางเริ่มถวิลหาผืนน้ำที่เย็นฉ่ำและบ้านเดิมใต้บาดาล เจ้าชายฟ้ารุ่งแม้จะยังรักนางสุดหัวใจ แต่ความรับผิดชอบต่อราชบัลลังก์และความกรธาของพระบิดาก็เริ่มทำให้พระองค์หนักใจ ราวฉานเล็กๆ ที่ไม่มีใครมองเห็นได้ เริ่มขยายใหญ่ขึ้น จนกระทั่งถึงวันที่ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด บรรยากาศในพระราชวังรัตภานครเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความสดใสของงานวิวาห์เมื่อหลายปีก่อน ถูกแทนที่ด้วยความอึมครึม แสงอาทิตย์ที่เคยสาดส่อง ดูหม่นแสงลงราวกับรับรู้ถึงชะตากรรมที่กำลังจะมาถึง นาครินทรานีในวัยที่ควรจะสะพรั่ง กลับดูทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาของนางที่เคยกลมโตสวยงาม บัดนี้แฝงไปด้วยความอ่อนล้าและรอยคล้ำจากการตรอมใจ บัดนี้เริ่มปรากฏเกล็ดนาคสีมรกตเข้มรุกรานขึ้นมาตามลำคอและข้อมือ นางต้องสวมเสื้อผ้าแขนยาวและผ้าคลุมหน้าอย่างมิดชิด เพื่อปกปิดความจริงที่ว่า ร่างกายของนางกำลังคืนสภาพเนื่องจากขาดพลังงานจากวารีใต้บาดาลนานเกินไป ค่ำคืนแห่งโศกนาฏกรรม ในคืนเดือนดับที่มืดมิดที่สุด พระเจ้าอือลือราชา ซึ่งทรงดื่มน้ำจั๋นจนมึนเมาและความแค้นที่ไม่มีหลานสืบสกุลพุ่งถึงขีดสุด ได้ทรงบุกเข้าไปในตำหนักของนาครินทรานี โดยไม่ฟังคำทัดทานของทหารยาม เจ้าเดรัจฉาน เจ้าลวงตาพวกเรามานานเกินไปแล้ว พระเจ้าอือลือทรงกู่ตะโกน พร้อมกับกระชากม่านมุกที่กั้นเตียงนอนออก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทุกคนในที่นั้นถึงกับผงะ นาครินทรานีที่กำลังนอนสไลสไลด้วยพิษไข้ ร่างกายท่อนล่างของนางไม่ใช่ขาของมนุษย์อีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นหางนาคขนาดมหึมาที่ปกคลุมด้วยเกล็ดสีเขียวเหลือบทอง เกล็ดแต่ละแผ่นสะท้อนแสงเทียนวาววับ ดูสมจริงและน่าเกรงขาม ทว่ามันกลับสั่นระริกด้วยความเจ็บปวด ช่วย ช่วยข้าด้วย นางละเมอออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบา ร่างกายของนางพยายามจะกลับเป็นมนุษย์ แต่ก็ล้มเหลว ผิวหนังมนุษย์และเกล็ดนาคซ้อนทับกัน ดูแปลกตาและน่าสยดสยองในสายตาของพระเจ้าอือลือ นั่นไง ความจริงปรากฏแล้ว เจ้ามันคือเดรัจฉานจำแลงมาเพื่อล่มเมืองข้า พระเจ้าอือลือพิโรธจนขาดสติ ทรงสั่งให้ทหารลากตัวนาครินทรานีออกมาจากตำหนัก ท่ามกลางฝนที่เริ่มตกลงมาอย่างหนัก การเนรเทศกลางสายฝน เจ้าชายฟ้ารุ่งที่เพิ่งกลับมาจากการตรวจราชการ รีบควบม้าฝ่าสายฝนเข้ามาในวัง ภาพที่เห็นคือหญิงคนรักในสภาพกึ่งนาคกึ่งคน ถูกลากไถลไปกับพื้นหินที่ขรุขระ เสด็จพ่อ หยุดเถิด นางคือชายาของลูก เจ้าชายฟ้ารุ่งกระโดดลงมาจากม้า และเข้าไปกอดร่างของนาครินทรานีไว้ ชายาของเจ้าคือสัตว์เลื้อยคลานงั้นหรือฟ้ารุ่ง พระเจ้าอือลือตวาด ข้าสั่งให้เนรเทศนางกลับลงไปในน้ำเดี๋ยวนี้ และห้ามพญานาคตนใดขึ้นมาบนแผ่นดินนี้อีก มิฉะนั้นข้าจะสั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นาคให้หมด นาครินทราณีลืมตาขึ้นมองเจ้าชายฟ้ารุ่งด้วยสายตาที่แตกสลาย ฟ้ารุ่ง ข้าขอโทษ ข้ามิอาจอยู่เคียงข้างท่านได้อีกแล้ว ทหารหลวงบังคับให้นางเดินไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่กำลังคลั่งด้วยพายุ นาคลินทราณีหันกลับมามองคนรักเป็นครั้งสุดท้าย หยาดน้ำตาของนางไหลออกมาเป็นสีแดงฉานประดุจดังเลือด ก่อนที่นางจะกระโดดลงสู่กระแสน้ำวนที่มืดมิด ทันทีที่ร่างของนางสัมผัสน้ำ ร่างมนุษย์ก็สลายไป กลายเป็นพญานาคสีเขียวมรกตขนาดยักษ์ใหญ่ ที่ชูคอขึ้นมองท้องฟ้าด้วยความโกรธทานและเสียใจ เสียงคำรามของนางดังก้องไปทั่วทั้งป่า ทำให้อาคารบ้านเรือนสั่นสะเทือน สัญญาที่พวกท่านมีต่อข้า บัดนี้ท่านเป็นผู้ทำลายมันเอง เสียงกัมปนาทดังมาจากใต้ลำน้ำ เจ้าชายฟ้ารุ่งทรุดตัวลงริมฝั่งน้ำ พระองค์ทรงร้องไห้จนแทบสิ้นสติ พยายามจะกระโดดตามลงไปแต่ทหารจับตัวไว้ได้ ความโกรธแค้นของเหล่าพญานาคที่ได้รับรู้ว่าธิดาของตนถูกทำร้ายและดูหมิ่น เริ่มส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นสูงอย่างผิดปกติ นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดอันตาย เพราะความกริ้วของนาคราชนั้นหนักหน่วงเกินกว่าที่เมืองมนุษย์จะรับไหว
ท้องฟ้าเหนืออาณาจักรรัตภานคร บัดนี้กลายเป็นสีแดงเพลิงสลับดำ สายฟ้าฟาดผ่าลงมาไม่หยุดหย่อนราวกับสวรรค์พิโรธ พญานาคราช บิดาของนาครินทราณี เมื่อทราบว่าบุตรสาวถูกเหยียดหยามและทำร้ายจนปางตาย ท่านก็ทรงกลิ้วถึงขีดสุด ทรงระดมพลเหล่านกนิกรนาคราชนับหมื่นแสนตัวจากใต้บาดาล มุ่งหน้าสู่ผิวน้ำเพื่อล้างแค้น ฉากมหันตภัยถล่มเมือง พสุธาเริ่มสั่นสะเทือนรุนแรงระดับที่สิ่งก่อสร้างเริ่มพังทลาย เสียงคำรามจากใต้ดินดังสนั่นหวั่นไหว ทันใดนั้นแผ่นดินใจกลางเมืองรัตภานครก็เริ่มปริแยกออกเป็นเสี่ยงๆ น้ำจากใต้ดินพุ่งกระฉูดขึ้นมาดุจน้ำพุขนาดยักษ์ เหล่าพญานาคในร่างจริงที่สูงตระหง่านเท่าตึกเจ็ดชั้น ต่างชูคอขึ้นเหนือน้ำ เกล็ดของพวกมันสะท้อนแสงสายฟ้าเป็นสีรุ้งเงินดูน่าเกรงขาม พวกมันใช้ลำตัวขนาดมหึมา พันรอบกำแพงเมืองและบีบรัดจนพังทลายลงในพริบตา รัตภานครจงพินาศ เพื่อชดใช้กับหยาดน้ำตาของลูกข้า เสียงของพญานาคราชดังกัมปนาทสะท้านไปถึงสรวงสวรรค์ วาระสุดท้ายของขัตติยา พระเจ้าฟ้ารุ่งยืนอยู่บนยอดกำแพงวังที่กำลังจะถล่ม พระองค์มองดูเมืองที่เคยรุ่งเรืองกำลังจมลงสู่กระแสน้ำวนที่มืดมิด ในจังหวะนั้น พระองค์เห็นร่างของนาคารินทรานีในร่างนาคสีมรกตลอยวนเวียนอยู่ท่ามกลางคลื่นยักษ์ นางมองขึ้นมาที่พระองค์ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความโศกเศร้า เจ้าชายไม่ลังเลใจอีกต่อไป พระองค์กระโดดลงจากกำแพงวังมุ่งสู่กระแสน้ำไปหาหญิงคนรัก หากภพมนุษย์ไม่ยอมให้เราอยู่คู่กัน ข้าขอไปอยู่กับเจ้าในโลกแห่งวิญญาณ ร่างของเจ้าชายจมหายไปในเกลียวน้ำที่หมุนวนอย่างรวดเร็ว นาครินทรานีพุ่งตัวลงไปโอบรัดร่างของพระองค์ไว้ แต่มันสายเกินไปแล้ว ลมหายใจของมนุษย์มิอาจทนทานต่ออานุภาพของบาดาลน้ำ เจ้าชายฟ้ารุ่งสิ้นใจในอ้อมกอดของนาง ท่ามกลางความล่มสลาย คำสาปของปู่อือลือ พระเจ้าอือลือซึ่งเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ทอดพระเนตรดูอาณาจักรและลูกชายอันเป็นที่รักจมหายไปต่อหน้าต่อตา พระองค์ทรงกรรแสงอย่างบ้าคลั่ง ทรงพยายามจะกระโดดน้ำตายตาม แต่พญานาคราชกลับไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เจ้าจะตายง่ายๆ เช่นนี้ไม่ได้ อือลือ เจ้าจะต้องอยู่เพื่อเฝ้าดูความพินาศที่เจ้าก่อขึ้น พญานาคราชบริกรรมคำสาปอันศักดิ์สิทธิ์ ร่างของพระเจ้าอือลือค่อยๆ เปลี่ยนไป ผิวหนังมนุษย์สลายกลายเป็นเกล็ดสีนิล กระดูกสันหลังยืดขยายออกเป็นลำตัวยาวเหยียด พระองค์ถูกสาปให้กลายเป็นพญานาคที่ไร้บัลลังก์และถูกจองจำไว้ณบึงแห่งนี้ เจ้าจะต้องเฝ้าบึงนี้ชั่วนิรันดร์จนกว่ารัตภานครจะบังเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง และจนกว่าเจ้าจะสำนึกในความผิดที่เจ้าทำกับความรัก บทสรุป บึงโขงหลงในปัจจุบัน เมื่อรุ่งอรุณมาถึง อาณาจักรรัตภานครที่เคยยิ่งใหญ่หายไปสิ้น เหลือเพียงบึงน้ำขนาดมหึมาที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ที่ชาวบ้านเรียกขานกันต่อมาว่าบึงโขงหลง ในปัจจุบัน หากใครได้ไปเยือนและมองลงไปในน้ำที่ใสสะอาด หรือมองไปที่โขดนาคที่ดูคล้ายเกล็ดนาค หรือถ้ำนาคา จะรู้สึกได้ถึงความขรึมขลัง บางคนเชื่อว่าในวันที่น้ำนิ่งสนิท เราจะยังเห็นยอดเจดีย์ทองคำของเมืองรัตภานครส่องประกายอยู่ก้นบึง และปู่อือลือนาคายังคงสถิตอยู่ที่นั่น เพื่อรอคอยวันที่คำสาปจะสิ้นสุดลง ความรักของฟ้ารุ่งและนาครินทรานี แม้จะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม แต่มันก็ได้กลายเป็นตำนานบทหนึ่งที่เตือนใจมนุษย์ถึงเรื่องสัจจะและการยอมรับในความแตกต่าง ที่มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินคารันใด ๆ ในโลกนี้